สร้างความบันเทิงสร้างความสนุกสนานให้แก่กันและกันในช่วงเวลานี้ ช่วงสุดท้ายปลายของบุญแล้วนะครับเราจะได้เอาบุญใหญ่ด้วยกันนะครับสนุกสนานด้วยกันได้สนุกสนานด้วยได้อิ่มท้องกันด้วยนะครับยาวไปยาวไปพี่น้องเรายาวไป เอาให้เต็มที่เอาให้สนุกสนานนะครับกับช่วงท้ายๆนะครับช่วงท้ายๆแล้วนะครับเรามีนาทีเรามีเวลาอีกไม่มากนะครับกับการสนุกสนานกับการเอาบุญยังไงเอาให้เต็มที่กันแล้วกันเดี๋ยวเสร็จจากงานค่อยว่ากันใหม่เนาะนะครับยังไง
โอ้โหสวยทำ
ใครที่ยังไม่โยกโยกเลยนะครับโยกเลย ใครเอวดีโยกเอวใครขาดีโยกขาใครมือดีก็โยกมือเอาให้สนุกสนานกันเลยกันแล้วกันนะครับกับช่วงเวลานี้นะครับท้ายๆปลายบุญแล้วนะครับเอาให้เต็มที่กันแล้วกันกับพี่น้องเรานะครับที่กำลังร่วมด้วยช่วยกันในขณะนี้นะครับขอให้อิ่มบุญขอให้เปี่ยมไปด้วยความสุขความบันเทิงก็แล้วกันนะครับ
โอ้สบาย
เป็นช่วงท้ายๆแล้วเอาให้เต็มที่เลยก็แล้วกันนะครับเอาให้เต็มที่เลย ยาวไปยาวไปนะครับมือเราก็ตักบุญนะครับเอวเราก็โยกกันไปโยกกายสายสะโพกกันไป
นี่ครับการรอพระใหญ่นะครับทุกคน
นะ ทุกทีเราสนุกสนานที่หน้ารถแห่หน้าห้างหมอลำวันนี้เรามาสนุกสนานที่วัดนะครับแล้วก็ได้บุญกันด้วยยังไงก็โยกไปยาวไปก็แล้วกัน เอาให้เต็มที่เอาให้สนุกสนานนะครับกับช่วงท้ายๆนะครับช่วงท้ายๆแล้วนะครับเรามีนาทีเรามีเวลาอีกไม่มากนะครับกับการสนุกสนานกับการเอาบุญยังไงเอาให้เต็มที่กันแล้วกันเดี๋ยวเสร็จจากงานค่อยว่ากันใหม่เนาะนะครับยังไงเป็นช่วงท้ายๆแล้วเอาให้เต็มที่เลยกันแล้วกันนะครับเอาให้เต็มที่เลย ยาวไปยาวไปนะครับมือเราก็ตักบุญนะครับเอวเราก็โยกกันไปโยกกายสายสะโพกกันไป
นี่ครับการรอพระใหญ่นะครับทุกคน
นะ ทุกทีเราสนุกสนานที่หน้ารถแห่หน้าห้างหมอลำวันนี้เรามาสนุกสนานที่วัดนะครับแล้วก็ได้บุญกันด้วยยังไงก็โยกไปยาวไปก็แล้วกัน
เต็มที่หน่อยครับเต็มที่หน่อย <laughs> นะครับ
ขอบคุณนะครับกับเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็สายบุญนะครับ ชุดโม้ปูนเลยนะครับเนี่ย เป็นกองทัพหน้าเลยนะครับ
พิเศษ พิเศษอีกรอบหนึ่ง
โอ้ นะครับ เจ้าของพื้นที่มาแล้วนะครับ ท่านพระเดชพระคุณนะครับ ท่านพระครูโอภาสธรรมภาณ
ว่าไงดีเจเรานะครับ ว่าไงนะฮะ เดี๋ยวช่วยจัดเพลงตามคำขอด้วยกันแล้วกันนะครับ ช่วงท้ายๆ แล้วนะฮะ ช่วงท้ายๆ แล้ว เอาให้พี่น้องเราได้สนุกสนานกันให้เต็มที่กันแล้วกันเนาะนะครับ เดี๋ยวยังไงดีเจเราช่วยดูแลด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับ ให้พี่น้องเราได้มีความสุขกับ เดี๋ยวดีเจเรานะครับ สาวแหล่ปล่อยไปเลยครับ ยาวไปเลย
ยาวไป ยาวไปทุกคน
ขอสาวแหล่กันอยู่
คนเยอะเนาะ เพิ่นได้เลขยังเมื่อเช้านี่ ได้เลขยังครับ
ได้ดูแลให้นะครับ สาวแหล่
เพิ่นไม่ได้บวงสรวง
ใครอยากฟังเพลงอะไรชอบเพลงไหน
ไหน
แต่วันที่ 9 เพิ่นบวงสรวง แต่วันที่ 9 หักบ่ได้ถามเรื่องเลข เลยบ่ได้ถามเรื่องเลขนำเพิ่น
จ้า อ๋อ